ไปยังกดยัง เต้นแล้ว
ไปแล้ว
เต้นรอแล้ว
เย้ เออ
เย
เออเอ้อ
แล้ว
กลับมาแล้ว
บูมผักฟัง เย
นี่เสียงเย้
้
เข้ามากันหรือยังทุกคน
คราวนี้เสียงขอให้เป็นใจเสียงไม่หาย
โอเค
มา
พี่เพิร์ชชิมอนมายังเอ่ย
อ่ะ มาเถอะนะอ่ะก่อนที่พี่เพิร์ธพี่ชิมอนจะมา เราสองคนวันนี้มี mission ก็คือจะชวนทุกคนนะครับ มาดูเพื่อนายแค่หนึ่งเดียว Final EP นะครับ ก็จะเป็นแบบ fan meeting เต็มตัวเลย
ใช่ครับผมก็จัดวันที่วันอังคารที่
ใช่
18 กุมภาพันธ์นี้นะครับผมที่ True Icon Hall ไอคอนสยามนะครับ
ขายบัตรเมื่อไหร่
ขายบัตรพรุ่งนี้นะครับผมวันที่ 11 นะครับ เวลา 10 โมงตรงทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ดังนั้น ใครสนใจ ใครอยากจะมาเจอพวกเราทั้งสองคน พี่เพิร์ธพี่ชิมอน
อืม
แล้วก็ถ้าใครอยากมาเจอพวกเราทั้งหมดเนี่ยก็มากันได้เลยนะครับเพื่อ PPE Decline ด้วย
ยังไงก็อยากจะให้ทุกคนมาดูด้วยกันเยอะๆนะครับ เพราะว่า EP สุดท้ายมันดีอะมันดีมากมันดีมากมันนะ
มันดีนะ เออ แต่จริงๆเราทุกคนที่ซื้อบัตรมาดูพวกเรางานตอนจบเนี่ยมันมีความพิเศษคืออะไรไหนพี่ปอนพี่ภูมิเล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือว่าสำหรับคนที่ซื้อบัตรนะครับ ทุกคนจะได้ของที่ระลึกนะครับผม Never Let Me Go Memorable Notebook นะครับ
นี่รับมาแล้วหนึ่งท่าน
พี่ชิมายัง เย้ ครบ4 คนแล้ว
เอ๊ะนี่ คุณเพิร์ธชิมอนอยู่ด้วยกันเหรอ
อุ๊ยยังไง
ไม่หนา
คิดถึงเพื่อนรักจัง
เฮ้ย แล้วไม่คิดถึงผมอ่ะ
ผมอยู่กับคุณตลอดเวลาอยู่แล้ว
เอ้ย
บอกคิดถึงเพื่อนที่ไหน
เออ เมื่อกี้แฟนๆได้แคปรูปปอนภูวินไป
ได้
feed กันยังนะ
น่าจะแคปไปแล้วแหละดูทรงแล้ว
น่าจะแคปไปแบบเต็มที่กันแล้ว
โอเคงั้นขออีกสักซีนหนึ่งตอนนี้เห็นพี่เพิร์ดมายังนะ
ขอแบบต้อนรับวันวาเลนไทน์ได้ไหม feel หัวจงหัวใจ
ซีนหัวจงหัวใจแล้วสักหนึ่งได้ไหม
feel หัวใจ
อ่ะ
ตอนยังไม่ถึงเลยนะจะเอาจริงเหรอ
อาทิตย์หน้าแล้ว
3 2 1 cap โอเค3 2 1 cap ฉ่ำใจแน่นอน
เฮ้ยทำไมผมไม่เห็นกล้องผมเลย
สวัสดีครับ
คนหล่อปะเนี่ย
คนหล่อหรือคนน่ารัก
มีคนเห็นฉันไหมนะ
เห็นครับเห็นครับ
พี่ชิมอนพูดได้เลยเสียงชัดมาก
อย่า
เห็นชัดแจ๋วเลยพี่ชาย
ชัดแจ๋วเลยอย่าหลุดเลยนะ
ไม่ต้องพูดไม่พูดดีกว่าถ้างั้นนะ
โอเคตอนเนี้ยล่าสุดอ่ะ EP ล่าสุดเราค่อนข้างดราม่ามากขมมาก
อืม
ทั้ง4คนหรือ3คนแบบพูดถึง3 EP ที่เหลือหน่อยดีกว่าแต่แบบไม่ spoil นะ
3 EP ที่เหลือนะครับก็จะเป็น3ตอนสุดท้ายของเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวนะครับผมซึ่งก็จะเป็นตอนจบของเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวดังนั้นใครอยากจะดูซีรีส์เรื่องนี้ก็ต้องมาดู3
ครับผมใช่
EP สุดท้ายครับ
ใช่แล้ว
แล้วถ้าสนุกยิ่งขึ้น
วนไหมวนไหมพูดวนไหม
นี่มี
กลับไปอีกแล้ว
คนเห็นผมปะเนี่ย
ถ้าสนุก ขึ้นเนี่ย มาดูด้วยกันสนุกกว่า
ใช่อยากจะมาดู reaction ของพวกเราจริงๆก็อยากจะให้มานะครับวันที่ 28 กุมภาพันธ์
และอาจจะไม่ใช่ reaction ของเราแค่นั้นพอไม่อาจจะไม่ใช่แค่ reaction ของเราคนเดียวก็ได้เราอาจจะมีแบบ make friend ในงานอย่างเงี้ยว่าแบบคนข้างๆกรี๊ดเราก็กรี๊ดไปกับคนข้างๆด้วย
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็กลัวพูดแล้วเผลอหลุด spoil เหมือนกันนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าในทุก EP เวลาคนถามถึงผมก็จะชอบหลุดอะไรนิดนึงเพราะฉะนั้นแล้วผมจะพูดแค่ว่าเรื่องราวมันเข้มข้นแล้วก็สนุกมากครับผม คุณหนึ่งเขากลับไปเป็น big boss เต็มตัวแล้วไง
เออ
อันนี้ไม่ได้ spoil ใช่ปะไม่ได้ spoil แล้ว
เขาเท่มากเลยทุกคน
spoil เต็มๆเลย
คุณเขียนแล้วในทวิตเตอร์ผมจำได้คุณเขียนว่าคุณกลับไปเขาเรียกว่าอะไรกลับไปแล้ว
ไม่มาพูดแค่ว่าหนึ่งเดียวกลับมาแล้ว
ไม่ได้
เออ
พูดแค่นั้นเพราะซีนสุดท้ายเมื่อกี้คือหนึ่งเดียวเดินกลับบ้าน
กลับไปแล้ว อ๋อได้กลับบ้านเขากลับไปแล้ว
โอเคใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นตีกันเลยอ่ะตีกันเลย โอเคแต่ว่าในงาน
โทษจ้านี่ ดีไปเลย
ในการในตอนจบที่จะไปดูที่ทัวร์ไอคอนฮอลเนี่ยเราจะมีมินิโชว์ด้วย
อือฮึ อ่า
เกริ่นได้ไหมว่าเราอยากทำโชว์อะไรแบบภูวินจะเล่นดนตรีไหมหรือจะร้องเพลงไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอาอาจจะเล่นอาจจะไม่เล่นก็ได้อาจจะเล่นตัวก็ได้ไม่มางานเลยแฮะ
ได้
ไม่มางานเลยไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ก็บอกแฟนๆหน่อยว่าเดี๋ยวเราจะมีมินิโชว์ด้วยนะครับ
เออ อ่า เอาคุณเพิร์ดไหวไหมเนี่ย
ก็มีมินิโชว์ด้วยครับก็อยากจะให้ทุกคนนะฮะมา ดูกันเยอะๆนะครับผมพรุ่งนี้เปิดขายบัตรแล้วนะฮะ
อือฮึ
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้เลยทุกคนพรุ่งนี้10 โมงตรง
ใช่ 10 โมงตรงอย่าลืมนะครับคุณชิมอนเป็นไงบ้างไม่ได้พูดเลยขอโทษ
คุณเพิร์ธอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้เนี่ย
ไป
อุ๊ย
คิดถึงแล้วครับทำไมคิดถึง
ตามหาคู่เลยอ่ะไม่ถามถึงพวกเราไม่ถามถึงใครเลยอ่ะถามถึงคู่ตัว
อืม
เอาถึงเพื่อก่อนเพื่อก่อน
เองเลยอ่ะ
พวกคุณตอนนี้พวกคุณอยู่ไหนเห็นอยู่นอกสถานที่กันด้วย
อุ้ย
เอา ก็อยู่ใต้ร่มต้นไม้ไงครับ
เขามาเที่ยวไง
เออ
เป็นที่ร่มเย็น
กูก็อยู่เหมือนกัน
เออ
อ่ะแล้วคุณพี่อยู่ไหน
อยู่ในกองโฮมสคูลฮะ
อ่าอุ้ย
วันเข้า ปงเข้าป่าอะไรอย่างนี้เอาเราก็เข้าป่าเหมือนกันนี่
เราแค่อยากมาเที่ยวธรรมชาติมันร่มรื่นดี
ผมเข้าไม่ได้โอ้ยสงสารพี่เพิร์ด
ทำไมเข้าไม่ได
พี่เพิร์ด้
อะ
เราจะต้องพยายามแบบ
พยายามเอาเพื่อนเข้ามา
พาพี่เพิร์ธเข้ามาให้ได้นะครับ
พยายามสุดชีวิตอยู่ตอนนี้ เรื่องเรานี่สู้ชีวิตเหมือนกันนะตั้งแต่ตอนอยู่กองถ่ายแล้วจนถึงวันนี้ก็ยังสู้ชีวิตอยู่เหมือนเดิม
อืม ใช่
ปัญหาเสียงเหมือนเดิมเลย
เออ
อย่างเช่นเคย
แล้วเป็นไง feedback เพลงพี่ปอนที่เพิ่งที่ปล่อยมา
โอ้ยผมเขินจังเลยผมเขินจังเลยก็ดีครับผมเห็นแบบว่า feedback คือคนก็ชอบเพราะว่า
อืม
มันอาจจะไม่ได้แบบ เพลงมันจะไปแบบระลึกถึงแบบยุคเก่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพลง feel ละครแบบสมัยก่อน
อืม
นี่ พี่ชิมอนได้ฟังยัง
ฟังแล้วดีเป็นนักร้องท่านหนึ่งอ่ะเป็นแบบนักร้องท่านหนึ่งได้เลยอ่ะ
โอ้แล้วว่าท่าน
เฮ้
ฉีดยาเวอร์เนี่ย
ย
อันนี้ฉีดยาแล้ว
เออแล้วได้ข่าวว่า
เออ
จริง
ตอนไปญี่ปุ่นนะมีได้ร้องด้วยนะ
ใช่แล้วจริงๆเราก็อยากจะมีโอกาสได้ลองให้แฟนๆในประเทศไทยฟังบ้างนะฮะ
แปลว่าในงานนี้จะมีเหรอ
อุ้ย มันจะมีไหม
รายการนี้จะมีไหม
ก็ต้องรอลุ้นดีกว่า ก็อยากจะให้ลุ้นแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมากันเยอะๆนะฮะ ผมก็อยากร้องนะครับผมเพลงของคุณนะเพื่อเธอแค่หนึ่งเดียว
อ่ะอยากสรุปอยากร้องเพลงอะไร
อยากร้องสดๆผมอยากร้องทั้งสองเพลงเลยแต่ผมชอบ
อยากร้องสดๆเลย
อยากร้องสดๆเลยแต่ผมชอบเพลงคุณ
เฮ้ย มาดีมาดี
เออ
และอย่างนี้พี่ชิมอนกับพี่เพิร์ธได้เตรียมโชว์อะไรไว้ไหม
ความลับสิ
เฮ้
อยากรู้ก็ต้องซื้อบัตรมาดูสิครับแหม
ยแปลว่ามีหรือเปล่า
อืม
โอ้อันนี้ไม่บอกดีกว่า
เออ
พอจะบอกแฟนๆเลยได้ไหมว่าแบบเราควรจะคาดหวังอะไร
โอ้ยมาขนาดนี้ไม่ต้องคาดหวังหรอก
และต้องอะไร
จริง แต่ต้องซื้อบัตรแต่ต้องมาเจอพวกเราไง
เออ
แล้วมันซื้อบัตรวันไหนล่ะ
แล้วเราซื้อบัตรเมื่อไหร่ครับพี่ชิมอน
วันเสาร์ครับผมวันเสาร์ที่11ครับ10 โมงตรงนะครับผมที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะจ๊ะ
ใช่กี่โมงครับพี่ชิมอน เออกี่โมงครับกี่โมงครับ
10 โมงครับผมต้องตื่นมากดบัตรด้วยนะครับ
เย้
ซึ่งวันเสาร์ที่11ไม่ใช่วันเสาร์หน้านะมันคือพรุ่งนี้แล้วนะ
ใช่มัน
ใช่
อย่าลืมนะมันคือพรุ่งนี้นะทุกคน
คือพรุ่งนี้แล้ว
ปรากฏคนตั้งนาฬิกาปลุกอาทิตย์หน้าจบเลยนะไม่ได้นะ
ไม่ได้นะแบบบางคนอาจจะได้ยินว่าวันเสาร์ก็คิดว่าเอ้ยอีกยาวไกลไม่ใช่มันคือพรุ่งนี้แล้ว
ไม่ได้นะ
ใช่แล้วครับพรุ่งนี้แล้วครับ
นะครับก็
อืม
ผมต้องรีบกดบัตรให้ได้นะฮะ
เข้าใจว่าทุกคนอาจจะทำงานเหนื่อยวันศุกร์เนาะอยากจะนอนเยอะๆฝากตื่นมากด
อืม
เฮ้ย
บัตรเสร็จปุ๊บแล้วกลับไปนอน
มาเลย
เฮ้ยมาแล้ว
ต่อเลย เฮ้ยกว่าจะมา
เย้ เย้พี่เพิร์ดมาแล้ว
กว่า
ยินดี
จะเข้าได้
ต้อนรับกลับครับผมคุณเพิร์ธ
อยู่ไหนเนี่ย
เพื่อนรักสิ
อยู่บ้านเพิ่งตื่น
อยู่บ้านพี่รู้เลย
อยากเพิ่งตื่นบ้างจังเลย
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอันนี้เรามาเที่ยว
เรามาเที่ยว
มาเที่ยวไงมาเที่ยว
พักผ่อนหย่อนใจไง
ใช่ตอนเนี้ยจริงๆอ่ะก็มีแค่ปอนด์ภูวินสองคนไม่มีทีมงานไม่มีใครเลย
จริงๆแล้วเสียงที่เข้า
ใช
อืม
มามัน่เป็นเสียงอีกเสียงนึง
เออ
มันคือเสียงผีแถวนี้
เออ
ใครก็ไม่รู้
โอเคพี่เพิร์ดรู้ยังครับว่าตอนนี้เราคุยเรื่องอะไรกันอยู่
เออ เพื่อนายครับเพื่อนายแค่หนึ่งเดียว
อ่า
ตอบกว้างๆเลย
โอเคงั้นเรามาเช็คกันหน่อยดีกว่าว่าถ้าสมมุติว่าเราจะไป ดูตอนจบเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวกันเนี่ยมันซื้อบัตรเมื่อไหร่ครับพี่เพิร์ด
วันอังคารที่ 28 กุมภาพันธ์นี้ครับที่ True Icon Hall
วัน ดู
อันนั้นวันดูแพง
อ๋อวันขายวันขาย
อันนั้นวันฉายแล้ว
อ่าพี่ภูวินชวนพี่เพิร์ดขายบัตรหน่อยมาใหม่
วันขาย บัตรครับผม วันเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ฮะ
เดี๋ยวก็ซิให้พูดเดี๋ยวก็ซิให้พูด
อืม
พรุ่งนี้วันเสาร์ที่11เวลา 10 โมงตรงไทยทิคเก็ตเมเจอร์
พรุ่งนี้นะฮะ วันเสาร์ที่ 11 ห้ามพลาดเพราะพวกผมรอเจอคุณอยู่
กี่โมงกี่โมงกี่โมง
โอ้โหมึงส่งมาเร็วมากเลย 10 โมงครับ
เออ
ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับก็มาช่วยกดบัตรกันด้วยนะ ได้มาเจอทั้งเราสองคนและพี่เพิร์ธพี่ชิมอนด้วย
แล้วก็มี
และ
แล้วก็มีทั้งพี่จูนทั้งพี่พวินและภูมิกับโจครับ
ใช่เดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยด้วยกันด้วยแต่ตอนนี้มาครบ4คนแล้วให้แฟนคลับได้แคป ทั้ง4คนพร้อมกันสักหนึ่งทีนะพี่เพิร์ดเอาให้เห็นหน้าด้วยนะครับ โอเคพร้อมนะ3 2 1 cap 3 2 1 cap 3 2 1 cap โอเคกลับมาคุยกันต่อ อ่ะโอเคเป็นยังไงบ้างพี่เพิร์ดพี่ซิมอนแบบซีนช่วงหลังๆ EP หลังๆก็มีแบบซีนของเราที่แบบแฟนๆแบบเริ่มกรีดคู่เราแล้ว
เริ่มกรีดนะ มันเป็นยังไงสิ
ส่งเริ่มมา
เอ้ย
ตรงเรื่องหมายครับ
ทรงอะไรอ่ะ
เริ่มอะไร
ไม่บอกหรอก
ผมเนี่ย เออ EP ล่าสุด
ใช่ทรงความรักเปล่า
ผมมาก อืม
แห้งเลย
แพ้เลย
แห้งเลย
แต่สองคนนี้เขาต้องเก็บอาการนะครับโดยเฉพาะคุณเพิร์ธคุณต้องเก็บอาการหน่อยนะ
อืม
โอเคงั้นตอนนี้เราอยู่ในเดือนแห่งความรักเนาะงั้นเดี๋ยวให้ปอนภูวินอ่ะพูดถึงความน่ารักของกันและกันให้ฟังสักเรื่องหนึ่งรับเดือนแห่งความรักหน่อยละกัน
ก็จริงๆแล้วก็มีเยอะแยะนะ เดียที่เมื่อวานนี้เรายังเก็บเรื่องไว้พูดวันนี้บ้าง
เออ
ก็จริงๆแล้วก็ คือเรื่องน่ารักง่ายๆแล้วก็เวลายิ้มแล้วน่ารักครับผมเลย
อุ้ย
จบเลยคำเดียวสั้น
เหลือเกิน
ๆเหลือเกินเหลือเกินนะ
จริงๆพี่ภูวินบ้าง
เวลาโกะแล้วน่ารักครับ
คุณภาคขาคุณต้อง เอาให้มากกว่าผมนะคุณสองคนอ่ะ
เป็นตาพี่เพิร์ธพี่ชิม่อนพูดถึงกันบ้างดีกว่า
ไปเพิร์ธก่อนเลย
ผมเหรอ ความน่ารักพี่ชิมอนนี่ผมชอบ ความอยู่ง่ายกินง่ายเขาในกองไงแล้วคนนี้แบบสายธรรมชาติมากอ่ะเอออะไรนะ
เฮ้ยกินอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ
ส่งมาเร็วแล้วกูเพิ่งตื่นเอง
โอเคโอเคโอเค
อ่ะพูดต่อได้เลยครับ
ประมาณนั้นครับ
อันนี้ คือตาพี่ชิมอนแล้วเนาะใช่ไหม
อ๋อคือผมแล้วเหรอ
อ๋อ
ใช่
อ๋อความน่ารักของเพิร์ธเหรอครับ ก็น่ารักทุกตรงแหละครับผมก็ความห่วงใย
เฮ้ย
ความเป็นห่วงแล้วก็ หลายๆอย่างเลยที่แบบว่า มันมี moment เล็กๆที่มันมีความเป็นห่วงอยู่ของเพิร์ธมันน่ารักดีครับ
อืม
อืม โอเคจริงๆช่วงแรกๆช่วงที่เรา on กันแรกๆแบบ EP 4อะไรเงี้ยเหมือนแฟนๆที่เห็นทั้ง4คนมารวมตัวดูด้วยกันอ่ะ เขาชอบมากเลยแบบก่อนที่จะไปถึง EP สุดท้ายอ่ะเรายังมีแผนที่จะไปรวมกัน4คนดูด้วยกันอีกสักรอบไหมก่อนรอบสุดท้าย
เยก็อยากไปดูนะแต่เดี๋ยวนี้คุณเพิร์ธกับคุณชิมอนเขาดังแล้วอ่ะเขางานเยอะอ่ะพี่ถ่ายนู่นถ่ายนี่คิวแน่นน่ะเราจะว่ามาเจอพวกผมหรือเปล่า
อ่า
ผมว่างเพื่อพวกคุณเสมอผมอะ
เออ
ขอ แค่บอกมา
เอาคนดูเยอะเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ใช่เราไปเจออีกทีก็คือ EP 12กันเจอแน่นอนนะ
เจอแน่นอน เจอแน่นอนอ่ะถ้าเจอแน่นอนก็ขอให้ปอนภูวินอ้อนแฟนๆสักทีดีกว่า
ใช่คือยังไงซะ เราจะเจอกันเมื่อไหร่ไม่รู้แต่พวกเราทั้งสี่คนอยากเจอแฟนๆทุกคนนะฮะซึ่งวันเสาร์พรุ่งนี้นะเปิดขายบัตรแล้วนะครับผมเวลา 10 โมงตรงนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะฮะ
เพื่อไปเจอกันวันไหน
เพื่อไปเจอกันวันที่ไหนอะไรครับภูวิน
28 กุมภาพันธ์นี้ที่ True Icon Hall ที่ไอคอนสยามครับผม
แล้วคนความพิเศษที่ทุกคนซื้อบัตรจะได้อะไรไหนทวนอีกสักหนึ่งที
ทุกคนนะก็จะได้ของที่ระลึกนะครับผม Never Let Me Go Memorable Notebook นะครับผม
ซึ่ง ใครถามว่ามันคืออะไรหรอพวกเราบอกเลยที่อยากรู้คืออะไรก็ต้องซื้อบัตรสิครับ
อืม เออ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายให้ร่วมสนุกกันนะครับผมแล้วก็ลุ้นรับโปสการ์ดไปพร้อมกันด้วยนะครับ
ใช่ครับซึ่งจะเป็นกิจกรรมหน้างานก็คือใครมาหน้างานก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับโปสการ์ดพร้อมลายเซ็นของพวกเรานะครับผม
ใช่ Yes sir
พี่เพิร์ธพี่ซิมอนก็มาอ้อนแฟนๆสักหน่อยมาเจอกันเนาะงานตอนจบของพวกเรา
อืม ครับผมก็อยากเจอทุกคนนะครับ ก็ มาเจอพวกเราเยอะนะฮะพวกเรารออยู่นะครับ
ครับผมในงานนะครับนอกจากจะเจอพวกเรานะครับจะบอกเลย
โอ้ยเขาพูดน้อยแต่ คมอ่ะ
อืม
ว่าจะมีมินิโชว์สุดพิเศษอีกด้วย
อ่ะ
อ่า
ในเมื่อกี้ผมว่า
เฮ้ยหลุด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 
อาจจะไม่มีไง <laughs> แล้วในมินิโชว์ของพวกพี่สองคนได้เตรียมอะไรให้แฟนๆไหม
เอ้าแน่นอนครับผมเป็นเซอร์ไพรส์สุดพิเศษเลย
นี่
เขาบอกเอ้าถ้าบอกก็ spoil พี่
เก็บไว้เซอร์ไพรส์ด้วย
เก็บไว้เซอร์ไพรส์นะเก็บไว้เซอร์ไพรส์นะโอเคถ้าใครอยากรู้เซอร์ไพรส์คืออะไรจะเป็นอะไรก็ต้องมาดูนะครับ
เออ
เก็บไว้เซอร์ไพรส์ดีกว่าเพื่อน
อืม โอเค ตอนจบล่ะตอนจบแบบแฟนๆคาดหวังอะไรจากตอนจบได้บ้าง
เอาคนนี้ไปเก็บก่อนได้ไหม
อ้าวโอเค โอเค
เดี๋ยวผมจะลองนั่งเงียบๆดูแล้วลองให้คุณทั้งสามคนลองขายตอนจบดูจริงๆแล้วผมก็รู้ทุกอย่างแหละแต่ผมแค่ยังไม่พูด
ปอนใจเย็น โอเค โอเคให้เป็นปอนภูไปอ่ะ
ต้องรู้ทุกอย่างนะถ้าไม่รู้ตอนจบก็ไม่ได้เหมือนกันนะเราเป็นคนถ่ายนะ
ผม รู้ทุกรายละเอียดแล้วผมก็พร้อมจะพูดตอนนี้เลยด้วย
โอ้โห
โอเค โอเคงั้นเอาอย่างนี้เอาให้เป็นภูวินเพิร์ธชิมอนพูดขายตอนจบกันหน่อยดีกว่าแล้วให้พี่ปอนนั่งยิ้ม
ได้เหรอ
ลองดู
ลองดู
อยากให้ผมพูดนะผมลองพูดได้นะแบบไม่ spoil ป่ะ
อ่ะ
เฮ้ยพี่แจ็คว่าไงครับถ้าพี่ปอนพูดแบบชวนดูตอนจบ โอเคเป็นพี่ภูวินพูดดีกว่า
ถอนหายใจเลยเหรอ
เป็นพี่ภูวินเริ่มก่อนนะครับ
ก็บอกเลยว่าตอนจบนี่ครบรสแน่นอนเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวเป็นเรื่องของความมันความรักความโรแมนติกความแอคชั่นดังนั้น เรามาถึงตอนจบแล้วเราก็ต้องส่งท้ายให้มันปังๆสิครับผม
โอเคงั้นพี่ปอนสักประโยคนึงดีกว่าลองดู
ผมบอกว่าตอนสุดท้ายจะทำให้ทุกคนอินจน move on ไม่ได้เลย
โอ้ย
ฉีดยาเวอร์
แล้วคู่พี่เพิร์ธชิมอนล่ะครับ
อืมก็ EP มันผ่านมานะครับ ใครคิดว่าเดือดแล้ว ใครคิดว่าโหดแล้วนะฮะ ตอนจบไปเนี่ยรับรองสุดๆแน่นอน ดีสุ
สุดๆในด้าน
ด ทุกด้านครับ
ทุกๆด้านนี้อย่างเช่นจะมีแบบเล่นแบบตลกโบ๊ะบ๊ะไหม
ด้านซ้ายอย่างเงี้ย
ไม่มีจริงจังเรื่องนี้จริงจัง
เพื่อน
กูจริงจังเลย
โอเค
โอเคพี่ซิมอนครับ
ครับผมก็ทุกคนที่ผ่านมาน่าจะได้เห็นแล้วนะครับว่าความสัมพันธ์ของตัวละครเบนกับชอปเปอร์เป็นยังไงบ้างก็ต้อง มารอลุ้นกันต่อไปว่า จะสมหวังเหมือนที่ทุกคนคิดไว้หรือเปล่า ครับ
อืม
หรือว่าจะเบรกหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ต้องรอดู ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ
โอเค
พี่ปอนพี่วินก็ฝากถึงเรื่องโชว์ว่ามันน่าจะต้องแบบยังไงนะ
นอกจากโชว์ของพี่เขาสองคนก็ยังมีโชว์ของพวกเราสองคนอีกด้วย
ใช่ซึ่งเป็นโชว์ที่ปังแน่นอนฮะร้องจากความรู้สึกให้พวกเราทุกคนฟัง แต่ว่าเป็นโชว์จากความรู้สึกของพวกเรา
ความรู้สึกปอหรือความรู้สึกปาล์ม
ความรู้สึกของทั้งปอนและปาล์มเลยฮะ
โอเค งั้นสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดไลฟ์กันทั้ง 4 คนมา ชวนแฟนๆ ซื้อบัตรพรุ่งนี้ตอน 10 โมงทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์กันอีกรอบนึงดีกว่า
ครับผมเนี่ยก็ดูพร้อมกันนะครับผมตอนจบเพื่อนายแค่หนึ่งเดียว Never Let Me Go Final EP Fan Meeting นะครับผม
สามารถซื้อบัตรได้วันที่ 11 ก็คือวันเสาร์พรุ่งนี้นะครับผมเวลา 10 โมงตรงทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ดูที่ไหนครับ
สามารถดูได้ที่มาเจอกันนะครับผมวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับผมที่ True Icon Hall ไอคอนสยามนะครับ
ความพิเศษเพิ่มเติม ความพิเศษเพิ่มเติม
ก็คือสำหรับคนที่ซื้อบัตรทุกคนนะผมก็จะได้รับของที่ระลึกนะครับผม Never Let Me Go Memorable Notebook นะครับ
แล้วประสบการณ์จะเป็นไงพี่เพิร์ธพี่ชิมอน
ดี
โอเคโอเคโอเค
อ่ะเฟิร์ส
เรามีกิจกรรมหน้างานไหมนะพี่เพิร์ธพี่ซิมอน
มี กิจกรรมหน้างานด้วยครับ
ครับ
ใช่ฮะ ลุ้นรับโปสการ์ดพร้อมเซ็นลายเซ็นพวกเราสี่คนด้วยนะฮะ ประมาณนั้น
ก็มาช่วยลุ้นรับกันหน้างานกันได้นะครับผม
โอเค
ดูคนเดียวกับดูพร้อมกันมันต่างกันยังไง
เอาก็ดูคนเดียวเราอาจจะมีแบบ moment ที่แบบปิดโทรศัพท์เขินคนเดียวก็ได้ แต่ว่าถ้าเราดูกับใครสักคนเราก็อาจจะไปเขินเกาะไหล่เขาก็ได้ครับผม
ใช่ครับ หรือถ้าใครจะเสียใจก็เสียใจไปด้วยกันนะฮะ
แล้วเวลาไปดูใน True Icon Hall พร้อมๆกันเงี้ยคนเยอะๆมันจะเป็นอีก feel หนึ่งเลย
ใช่ก็ ใครที่ไม่เคยมาเพราะหรือว่าอยากให้พวกเราได้ลิ้มรสว่าการดูกันพร้อมๆกันเป็นยังไง ก็มาดูกันเยอะๆนะครับ
เพราะเวลาจะหุยกันมันก็จะหุยกันแบบกระหึ่มเนาะ
หุย
ดูพร้อมกันหลายพันคนมันจะยังไงอะเนาะ
ความรู้สึกมันจะไม่เหมือนอยู่บ้านแน่นอน
ความรู้สึกไม่เหมือนอยู่บ้านแน่นอนนะสมมติถ้าเกิดคนจะตับพังก็จะไม่ตับพังแค่คนเดียวนะตับพังไปด้วยกันทุกคนเลย
เพราะอะไรเพราะกินเหล้าเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่โอเค
เพราะร้องไห้
ร้องไห้แต่ว่ามันไม่มีความเศร้ามากขนาดนั้นหรอกครับก็อยากให้ทุกคนมารอติดตามผมไม่พูดแล้วผมไม่พูดแล้ว
เริ่มพูดเยอะ
ตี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 
ผมไม่พูดแล้วดีกว่า
โอเค งั้น เพราะฉะนั้นก็ชวนมาดูด้วยกันบ้าง
ครับผมก็ขอเชิญชวนทุกคนนะครับ อย่าลืมกดบัตรกันพรุ่งนี้นะครับ วันเสาร์ที่ 11 เวลา 10 โมงตรงทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผม
ครับผมพวกเรารออยู่นะครับ แล้วก็มาเจอกันวันที่ 18 นะครับผม ประมาณครับ
โอเค สุดท้ายทั้งสี่คนฝากอะไรให้แฟนๆคนละหนึ่งประโยคดีกว่าแบบน่ารักน่ารัก
ครับอะไรดีคุณเริ่มก่อนวันนี้ผมเริ่มก่อนบ่ายตาคุณบ้างเดี๋ยวให้สองคนนั้นเริ่มก่อนบ้างเดี๋ยว
เอ้ยสองคน
เออเพิร์ธซิมอนเริ่มก่อน
ใครก่อน
ประโยคน่ารักน่ารัก
ใช่ฝากให้แฟนๆกันคนละหนึ่งประโยคแบบน่ารักน่ารักอะไรฝากอะไรให้แฟนๆหน่อยครับ
อยากเจอทุกคนนะ
เออ พี่เพิร์ธล่ะ
รอ อยู่ครับผมรออยู่นะจ๊ะ
เออ พี่ปอล่ะ
มาร่วมส่งท้ายปลาของหนึ่งเดือนไปพร้อมกันนะจ๊ะ
เออปิดท้ายด้วย
ความสนุกไม่ได้จบลงแค่นี้นะครับ
เอ้ยเอาละเอาละเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้ว เหมือนจะ spoil แต่ก็ยังดูดีกว่าของผมอีก
เหมือนจะ โอเคงั้นขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาดูไลฟ์กันแล้วเดี๋ยวเราปิดไลฟ์กันครับ
ครับก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมที่เล่นทวิต
อ่า
คอยปั่นแท็กแล้วก็ดูพวกเราสี่คนในวันนี้นะครับ
อืม ครับผม ยังไงก็พรุ่งนี้แล้วนะครับผมก็สู้ๆนะครับใครที่กดบัตรไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็สู้ตายนะครับทุกคนผมเป็นกำลังใจให้นะฮะแล้วก็มาดูหนังด้วยกันครับวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะ
โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกัน ถ่ายงานสู้ๆถ่ายละครกันสู้ๆส่วนพี่เพิร์ธก็ไปนอนต่อได้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย